อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูการใช้เอกลักษณ์ตรีโกณนะครับ การอินทิกรัลโดยการใช้เอกลักษณ์ตรีโกณเนี่ย เราจะเห็นว่า tan กำลัง สอง x dx เนี่ย มันไม่ได้มีตัวอะไรตามหลังเลย เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ดังนั้นเราจึงจะต้องใช้เอกลักษณ์ของตรีโกณช่วยนะครับ tan กำลัง สอง x เนี่ย tan กำลัง สอง x เนี่ย มันจะได้เท่ากับ sec กำลัง สอง x ลบหนึ่ง เพราะว่าเราเราไม่เราไม่รู้จะเอา dv มายังไงนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้เอกลักษณ์ตรีโกณช่วย เราก็ในเมื่อ tan กำลัง สอง x มันเท่ากับ sec กำลัง สอง x ลบหนึ่งเราก็มาอินทิเกรตตัวนี้แทนนะครับ เป็นอินทิเกรต sec กำลัง sec กำลัง สอง x ลบหนึ่ง dx ตอนนี้เราก็อินทิเกรตเป็นตัวตัวไปนะครับ อินทิเกรต sec กำลังสอง dx dx แล้วก็ลบอินทิเกรตหนึ่ง dx นะครับ อันเนี้ย sec กำลัง สอง x dx เนี่ย มันจะได้ tan x นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปหาอนุพันธ์สูตร ดี สิบเจ็ด เนี่ย tan เนี่ย tan เนี่ย มันจะได้ sec กำลัง สอง x ใช่ tan u ได้ sec กำลัง สอง u แล้วก็ diff ไส้ u นะครับ ดังนั้น sec กำลัง สอง x เนี่ย พอเราอินทิกรัลเนี่ย มันจะตรงกันข้ามกับการหาอนุพันธ์นะครับ เหมือนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตรงนี้อนุพันธ์กลับไปอีกด้านหนึ่งมันก็คือการอินทิเกรตหรืออินทิกรัลนะครับ tan กำลัง สอง u ได้ sec กำลัง สอง u ดังนั้นอินทิกรัล sec กำลัง สอง x เนี่ย มันจึงได้ tan นะครับ มันจึงได้เป็น tan x มันกลับไปกลับมา tan x ลบอินทิเกรตหนึ่ง dx เนี่ยได้ x บวก c นะครับ อันนี้เสร็จแล้ว ถามว่า วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิชาที่ใช้ความจำไหม ผมว่ามันเป็นวิชาที่ใช้ความจำวิชาหนึ่งเลยนะครับ จำทั้งรูปแบบ จำทั้งการแทนนะครับ ยิ่งวิชาพวก การหาอนุพันธ์ การหาอินทิกรัลเนี่ย ใช้ความจำล้วนๆเลย บางทีเราเจอรูปแบบแปลกๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาดูดิว่าหนังสือเขาใช้กันยังไง อะไรเงี้ย แล้วการที่เราทำได้คือเราต้องเจอมันบ่อยๆนะครับ โอเคนะครับ